สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบ MARTINPHU ครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเยี่ยมชมตู้นิรภัยสุดล้ำครับของ Time Zone วันนี้เนี่ยเขามีตู้นิรภัยที่ออกแบบมาเพื่อเครื่องประดับแบบ High Jewelry และนาฬิกาสุดหรูจะมีฟังก์ชันพิเศษยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ แบรนด์ Time Zone นั้นนะครับได้เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2547 ครับซึ่งถือเป็นเวลาเกือบ 20 ปีที่แบรนด์มีการผลิตและจำหน่ายกล่องเก็บรักษานาฬิกา Automatic Watch Winder คุณภาพสูง และในปีนี้ได้มีการออกแบบตู้เซฟนิรภัยขนาดใหญ่สำหรับใส่เครื่องเพชร High Jewelry และนาฬิกาหรูโดยเฉพาะ เน้นความแข็งแกร่ง ทนทาน เปิดใช้งานง่าย และตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าได้จริง มีความทันสมัยและความปลอดภัยในระดับสูงสุด อีกทั้งลูกค้ายังสามารถออกแบบภายในได้ตามต้องการ โดยมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษา และการจัดส่งอย่างมืออาชีพครับ และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่กับคุณป๊อตแล้วครับคุณป๊อตสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบ
โอ้โหคุณป๊อตครับหล่อล่ำกล้ามโตเหมือนเดิมปีนี้ผมคิดว่ากล้ามเนี่ยโตกว่าปีที่แล้วอีกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นี่ปีที่แล้วเนี่ยที่ผมมาเนี่ยก็คือได้มีโอกาสรีวิวเป็นกล่องหมุนนาฬิกาขนาดเล็ก
ครับ
เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยซื้อไปใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วบอกว่าใช้ดีมากแล้วก็กลายเป็นเหมือนกับ
ขอบคุณครับ
accessory ในห้องโดยเฉพาะคนที่อยู่คอนโดนะครับปีนี้คุณป๊อตมาเต็มและมาใหญ่มากครับเหมือนกล้ามคุณป๊อตเลยมาเป็นตู้ใหญ่มากและก็มีหุ่นสำหรับโชว์นู่นนี่นั่นอยากจะทราบว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
ครับ ครับต้องบอกเลยนะครับว่าส่วนตัวนั้นผมมีความชื่นชอบในจิวเวลรี่อยู่แล้ว และหลังๆมาเนี่ยผมได้ศึกษาเกี่ยวกับ High Jewelry และจึงอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการจัดเก็บ
ครับผม
จึงมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตู้เซฟนิรภัย ไว้สำหรับการรองรับการจัดเก็บ High Jewelry โดยตรงครับ
นี่ ผมนะเห็นครั้งแรกตอนที่คุณป๊อตเนี่ยโพสต์ลงไป
ครับ
ผม repost ก่อนเลยคนแรกจำได้ไหมฮะ
<laughs> จำได้ครับ
เพราะว่าเพื่อนๆทราบไหมครับว่าเครื่องประดับที่เป็น High Jewelry เนี่ยมีมูลค่าที่สูงมาก
ครับ
และแบรนด์ดังๆไม่ว่าจะเป็นCartier
ครับ
เป็น Bulgari เป็น Van Cleef Arpels หรือ Tiffany & Co เนี่ยเขาจะผลิตออกมาในจำนวนที่จำกัดมากส่วนใหญ่แล้วจะเป็น one of a kind ครับคือมีเพียงแค่ชิ้นเดียว สมมุติว่าถ้าเป็นสร้อยคอของเขาเนี่ยจะไม่ใช่สร้อยคอแบบเรียบๆธรรมดา
ครับ
ถ้าเป็น Bulgari นี่ก็เป็น Serpenti ใช่ไหมครับ เป็นงูวนไปวนมา
ครับ
หรือแบรนด์อื่นๆอาจจะเป็นหยดน้ำแล้วก็โค้งรับกับคอ
ครับ
เพราะฉะนั้นครับ การที่จะเก็บให้มีคุณภาพที่สุด และเปรียบเสมือนกับยกร้านจิวเวลรี่แบรนด์เนมทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในตู้ใบนี้ ก็เลยมีทั้งหุ่นเล็กกลางใหญ่ มีไฟเหมือนกับยกร้านจิวเวลรี่สุดหรูครับ มาอยู่ในห้องนอน หรือห้องแต่งตัวหรือห้องลับของเราเลย
ถูกต้องครับ
นี่คราวนี้ครับอยากจะให้คุณป๊อตได้พามาดูความพิเศษของตู้นิรภัย
ครับ
ตู้นี้ที่ออกแบบมาเพื่อ High Jewelry โดยเฉพาะครับ เริ่มต้นจากส่วนด้านบนครับ เป็นยังไงครับผม
ครับ ครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่รองรับสำหรับสร้อยคอ High Jewelry โดยตรงเลยครับ
ว้าว เพราะสร้อยคอที่เป็น High Jewelry เนี่ยเขาจะมีส่วน curve หรือมีดีไซน์แบบพิเศษ
ถูกต้องครับ
ไม่เหมือนกับสร้อยคอแบบทั่วๆไป
ครับ
เพราะฉะนั้นครับเวลาที่เรามีหุ่นแบบนี้
ครับ
เราก็สามารถที่จะโชว์ความสวยงามเนาะคุณป๊อตเนาะ
ครับ
โอ้โห อันนี้คือสวยมาก แล้วข้างในเนี่ยถ้าเราต้องการหุ่นเล็กหุ่นใหญ่เนี่ยเราสั่งทำได้ไหมครับ
สามารถสั่งทำได้หมดเลยครับ
ทุกอย่างเนี่ย customize ได้เพื่อนๆเหมือนกับสูท
ครับ
bespoke เลยเนาะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับที่เพิ่งไปตัดมาใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวตัดเสร็จต้องมาทำรีวิวเพิ่มนะครับอยากจะได้อะไรตรงนี้จะมีทีมผู้เชี่ยวชาญ
ครับผม ใช่ครับต้องบอกนะครับว่าในดีไซน์ตรงนี้ครับจะต้องมี Interior Design ที่เราต้องมาวาดแบบในการออกแบบด้วยนะครับเพื่อให้ได้ layout ความสวยงามที่มีความลงตัวมากขึ้นครับ
นี่สุดยอดเลยเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่เก็บและปลอดภัยแต่ต้องเก็บแล้วสวยงามด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
เขามีคนดีไซน์ออกแบบให้ เพื่อนๆจะมีกี่เซตจะเล็กกลางใหญ่เดียวเขาจะเนรมิตในส่วนนี้ให้
ครับ
อันนี้เป็นส่วนที่เหมือนกับ display เลย
ครับ
แล้วไล่มาถึงในส่วนของลิ้นชักครับ
ครับ
ชั้นแรกคุณป๊อต
ก็เริ่มแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบบานเลื่อนครับ
นี่ one press
ถูกต้องครับ
แล้วเขาจะสปริงออกมาเลย เห็นไหมเพื่อนๆ
ครับ
เปรียบเสมือนกับเป็นแบบ free space เลยอย่างนี้
ครับ
เหมือนเป็น tray เหมือนเป็นถาด นั้นตรงนี้เป็นความชาญฉลาดในการออกแบบมาก
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ คนที่เขากำลังเซตหรือกำลังเลือกจิวเวลรี่เขาก็จะมาเปรียบเทียบใช่ไหมฮะเซตนู่นนี่นั่นนาฬิกา
ใช่ครับ
หรือเลือกจากเซตใหญ่มาวางเตรียมเอาไว้สำหรับการแต่งตัว
ต้องเรียกว่าเป็นฐานสำหรับการวางพักได้เลยครับ
นี่แล้วใหญ่มาก คือเครื่องตัวนี้สะดวกสบายในการที่จะ mix and match สมมุติว่าเราจะแชร์กัน
ครับ
มีคุณแม่คุณลูกคุณยายก็คนละมุมได้เลย
ครับ ครับ
โอ้โห แล้วก็เป็นแบบเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเห็นไหมครับ
ครับ
ใช้งานง่ายมากเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นชั้นแรก ชั้นต่อมาครับผม
ต้องครับ
โอ้โห
จะเป็นชั้นสำหรับการวางอุปกรณ์ต่างหูโดยตรงครับ
ต่างหูนะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยเก็บได้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ช่องครับเนี่ย
35ช่องครับ
35 ช่อง เพื่อนๆครับ ซึ่งจริงๆแล้วแต่ละช่องเนี่ยเก็บได้มากกว่า1คู่อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
เนี่ยเขาจะมีตัวแบบว่าเป็นเหมือน2ชั้นอย่างนี้นะครับ เก็บได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมว่าจะเป็นร้อยๆคู่ก็สบายมาก
ครับ
เพียงพออย่างแน่นอนนะฮะ แล้วลิ้นชักเขาเนี่ยลื่นมากๆครับ
ครับต้องบอกนะครับว่าลิ้นชักเนี่ยครับ
ครับ
ได้เพิ่มในเกี่ยวเรื่องการออกแบบในเรื่องการใช้งานที่มีความ smooth ลื่นเพื่อมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุดครับ
โอ้โห ลื่นจริงๆเพื่อนๆ และสำหรับในชั้นนี้ครับถูกออกแบบมาเพื่ออะไรครับคุณป๊อตครับ
ครับถูกออกแบบมาเพื่อจัดเก็บกำไลข้อมือและสร้อยข้อมือและยังรวมถึงนาฬิกาด้วยครับ
ว้าว เรียกว่าครบเลยนะครับ เนี่ยแปลว่าผมก็สามารถใส่นาฬิกาของผมในนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
แต่ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันมีความพิเศษมาก อันนี้คืออะไรครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยฮะ
เป็นวัสดุซิลิโคนนุ่มพิเศษมากๆเลยครับ
อื้อฮือ เพื่อนๆครับนุ่มเหมือนมัชเมลโล่เลย ซึ่งจะแตกต่างจากหมอนรองทั่วๆไป
ถูกต้องครับ
นี่เพื่อนๆนี่คือไม้ตายเขานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเก็บเอาไปแล้วเนี่ยน้องกำไลหรือสร้อยข้อมือเนี่ยจะล็อกอยู่ แล้วก็ไม่สร้างความเสียหายอย่างแน่นอน
ครับ
นะครับ finishing งานเนี่ยสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวผมจะลองถอดนาฬิกาของผมดีกว่า
ด้วยความยินดีครับ
นี่วันนี้ผมใส่มาเป็นเรือนนี้ครับเพื่อนๆ คุณป๊อตก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เป็นนาฬิกาที่ คนต้องมีโดยเฉพาะคนที่เล่นนาฬิกาครับ หน้าวัฟเฟิลแล้วก็เป็นสี ice blue นะฮะ
ครับ
ยี่ห้ออะไรก็ไม่ต้องพูดนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ซูมดูกันเองนะครับ นี่คิดดูว่าคุณป๊อตดูคลิปกี่รอบครับถึงจะไปซื้อเรือนนี้
4รอบครับ
4 รอบนะครับ
ดูก่อนนอนด้วยครับ
ดูก่อนนอนด้วยนะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ แล้ววันนี้ผมก็ใส่นาฬิกาเรือนนั้นมาเพื่อนๆดูนะ โอ้โห ผมว่านี่ก็คือเก็บได้ทั้งคุณผู้ชายครึ่งหนึ่งคุณผู้หญิงครึ่งหนึ่งเลยก็ได้
ถูกต้องครับ
สามารถที่จะเก็บนาฬิกาได้นะครับ นี่แล้วก็ล็อกได้อย่างดีงามมากจริงๆครับ นี่ ว้าว ในช่องนี้แน่นอนว่าผมเห็นช่องแบบนี้ก็ต้องเก็บแหวน
ครับ ถูกต้องครับ
นี่นะครับ เรียกว่าใส่ได้เยอะมากๆ โอ้โห มีช่องมีสเปซนะครับ แล้วก็ใส่ของอื่นๆได้บางคนเนี่ย ผมว่าเนี่ยเก็บพระเครื่องก็ได้นะ
ครับ
เพราะพระเครื่องนี่มีราคาสูงมากครับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ชมความงดงามนะครับ นี่ แล้วก็ยังมีเห็นมีช่องเล็กๆอีกถึง 6 ช่อง
ถูกต้องครับ
ส่วนนี้คุณป๊อตดีไซน์มาเพื่ออะไรครับ
สำหรับการรองรับสร้อยคอจิวเวลรี่ครับ
ว้าว เพื่อนๆครับเนี่ยเขามีตัวล็อกเลยนะ แล้วก็มีการบุเป็นอย่างดี
ครับ
เรียกว่าเป็นสร้อยคอที่ใช้งานง่ายๆนะฮะเซ็ตกลางๆ
ครับ
หรือว่าเซ็ตเล็กๆนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ในนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
หลายท่านเนี่ยซื้อ High Jewelry นะครับเขาจะซื้อตั้งแต่ต่างหูนะครับ มีคอ มีกำไล มีแหวน
ครับ
สามารถเก็บแต่ละเซตเนี่ยเอาไว้ในลิ้นชักได้เลยครับ เรียกว่านี่เป็นคนที่ศึกษาเรื่องของ High Jewelry จริงๆนะครับ
ครับ
นี่ก็ทุกอย่างเนี่ยออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆครับคุณป๊อตครับ
ครับ
ผมเห็นวัสดุของไม้เนี่ย ไม้ก็มีความสวยงามมากๆที่เลือกใช้เป็นไม้อะไรครับ
ครับ เป็นไม้มะฮอกกานีเคลือบกับผิว high gloss ที่ให้ความเงางามสวยงามได้อย่างลงตัวครับ
อันนี้เหมือนแบบเปียโนแบบหรูๆเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห เรียกว่าสวยงามแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดมากๆ คราวนี้ครับ
ครับ
ในตู้เซฟของคุณป๊อตเนี่ยหรือตู้นิรภัยเนี่ย
ครับ
มักจะมีไฟอยู่เสมอ
ครับ
แต่อันเนี้ยจะเป็นไฟแบบที่ใหญ่มาก
ครับ
มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ต้องบอกนะครับว่าไฟที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นไฟ LED
อืม
สีขาวที่ไม่ส่งอุณหภูมิความร้อนให้กับเครื่องอัญมณีนะครับและ
ครับผม อืม
High Jewelry และสามารถเปล่งประกายอัญมณีให้มีความโดดเด่นตระการตาได้อย่างดีเลยครับ
ครับ โอ้โฮเห็นไหมครับไฟเขาก็ต้องเลือกนะครับไม่ใช่ไฟทั่วไปต้องเป็นแบบพิเศษไม่ร้อนแล้วก็ทำให้สีสันของจิวเวลรี่และ High Jewelry เนี่ยมีความชัดเจนจะได้เลือกถูกว่าเอ๊ะจะแดงไหนดีจะเหลืองไหนดีหรือจะเป็น sapphire สีไหนดีนะครับและตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยผมเห็นเขาเนี่ยสามารถที่จะวืบๆแบบ automatic
ถูกต้องครับ
คืออะไรครับเป็นเทคนิคอะไรครับตอนนั้น
ก็ตัวไฟนี้นะครับได้ซ่อนระบบไว้ครับเป็นรูปแบบของเซ็นเซอร์ เมื่อเรานั้นได้
อืม
นำมือเข้ามาเซ็นเซอร์จับได้นั้นไฟก็จะมีการเปิดอัตโนมัติเพื่อให้เราสะดวกต่อการใช้งานครับ
โอ้โฮเพื่อนๆครับปกติเนี่ยเราต้องมานั่งกดปุ่มเปิดปิดอันนี้ไม่ต้องเลยไม่มีปุ่มเปิดปิดเลยคือเราเปิดตู้เซฟมาปุ๊บเนี่ยถ้าเรายังอยู่แต่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ไฟเขาก็จะสว่าง พอเราเดินออกไปตรงนู่นนี่นั่นไฟก็จะดับลง
ถูกต้องครับ
และถ้าเราปิดตู้เซฟไฟก็จะปิดอัตโนมัติ
ถูกต้องครับ
โอ้โฮ เพื่อนๆครับสนุกมากเลยอะคือไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นเพราะเขาอัจฉริยะครับนี่เขามีเซ็นเซอร์พิเศษที่ซ่อนอยู่
ครับ
โอ้โฮคราวนี้ครับถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการ ใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้หรือสลับช่องฟังก์ชันอื่นๆเนี่ย
ครับ
Time Zone ทำได้ไหมครับ
สามารถสั่งทำผลิตตามความต้องการของผู้ใช้งานได้เลยครับ
นี่อันนี้คือจุดเด่นนะครับบอกแล้วว่าตู้ระดับนี้เนี่ยนะครับอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมฟังก์ชันตรงไหนเนี่ยออกแบบได้เพราะเขามีทีมงาน
ครับต้องบอกว่าจะไม่ได้แค่เพียงแค่การใช้งานด้วยนะครับจะต้องออกแบบให้มีความสวยงามลงตัวสร้างสุนทรียภาพในการจัดเก็บได้อีกด้วยครับ
ครับ ครับ นี่ผมชอบคำนี้เพื่อนๆสร้างสุนทรียภาพในการจัดเก็บ นี่ปกติเนี่ยเวลาที่เก็บของเนี่ยเราก็จะรู้สึกไม่อยากเก็บแต่พอเป็นตู้นี้ปุ๊บเนี่ยเราจะอยากเก็บอยากชมอยากดูแล้วก็ค่อยๆจัดเรียงเขาอย่างมีสุนทรียภาพจริงๆ
ครับ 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 เรียกว่าตู้ใบนี้ครับจะสร้างความสุขและสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่สะสมได้อย่างดีเลยครับ
อื้อฮือ ผมก็อยากจะมีไว้สักตู้เลยครับเพื่อนๆพอฟังแบบนี้นะครับ จะมี High Jewel หรือไม่มี High Jewel นะครับซื้อได้สั่งได้นะครับนี่
ครับ
คราวนี้ครับผมเห็นว่าเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็มีประตูที่หนามาก
ครับ
คุณสมบัติครับตู้นิรภัยหรือว่าเรียกว่าที่เก็บเหมือนเซฟลับของเราอย่างเงี้ย เวลาเปิดปิดเนี่ยยากไหมฮะ
เปิดปิดค่อนข้างที่มีความสะดวกสบายเลยนะครับสามารถเลือกเปิดได้อย่างหลากหลายเลย
อืม
ครับ
เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทดลองกันเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันดีกว่าว่า เป็นไงฮะแค่ปลายนิ้ว โอ้โหหยุดได้ด้วยนิ้ว นี่ สุดยอดครับเพื่อนๆอันนี้ผมว่าคงหนักมากๆเนาะแต่เขาออกแบบมาเนี่ยทำให้คุณผู้หญิงนะครับสามารถที่จะเปิดตู้นิรภัยแบบนี้ได้ง่ายด้วยปลายนิ้วครับนี่แล้วก็เปิดออกมาได้กว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญพอเปิดเสร็จปุ๊บนะเพื่อนๆนี่ผมอยากจะให้ดูทางด้านหน้า
ครับ
อันเนี้ยเขามีการบุวัสดุแบบนี้มาด้วย คุณป๊อตครับ ตรงนี้มีความพิเศษยังไงครับ
ครับวัสดุนี้นะครับจะเป็นโครงสร้างเหล็กกล้าที่หุ้มด้วยหนังทับซ้อนอีกทีด้วยครับ
อื้อหือเห็นไหมฮะการ finishing ของเขาเนี่ยคือสวยงามมากเลย และถ้าผมเนี่ยอยากจะได้หนังสีอื่นๆครับ เหมือนแบบเบาะรถ Lamborghini
ครับ ครับ
Ferrari หรือว่า Max Lawrence
สามารถทำได้ครับต้องบอกเลยนะครับว่ารูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบของการ customize ครับ
โอ้โห
สามารถระบุสีสันตามความต้องการและสามารถ พิมพ์ชื่อเพื่อเป็นการแสดงถึง
ความพิเศษนะ
ความเป็นตัวตนของบุคคลที่ครอบครองได้ด้วย
ถ้าเป็นผมเนี่ย
ครับ
ก็ต้อง MARTINPHU
ครับ
เพื่อนๆเห็นไหม ความพิเศษคือสามารถจะสั่งหนังที่บุได้หมดเลยชอบสีอะไร
ถูกต้องครับ
แล้วก็สามารถจะสลักนู่นนี่นั่นในจุดต่างๆที่อยากจะเป็นชื่อหรือเป็นตัวเลขหรือเป็นตัวอักษรย่อก็ได้
ครับ
ว่าถ้าเรามีหลากหลายตู้นะอันนี้คือของเรา พิเศษจริงๆคราวนี้ครับวัสดุของเขาเนี่ย
ครับ
ป้องกันอะไรบ้างครับ
ครับวัสดุนี้นะครับจะออกแบบมาสำหรับการป้องกันอัคคีภัยโดยตรง
โอ้โหไฟไหม้เนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าหนามากทนอะไรครับ
ครับ สามารถป้องกันการกันกระสุนจากปืนได้ด้วยครับ
นี่ ปืนแล้วก็อาวุธสงครามเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
ครับ ครับต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตู้เซฟเนี้ยครับประกอบไปด้วยเหล็กกล้า ที่มีความแน่นหนาหลายชั้นและยังประกอบไปด้วยแผ่นเหล็กที่เป็นดั่งเสื้อเกราะ
ครับ
โดยตรงอีกด้วยครับ
คือข้างในที่ผมทราบคือเขาใช้วัสดุที่แบบเขาใช้ในการทำเสื้อเกราะเนี่ยมาบุอีกชั้นหนึ่งด้วย
ใช่ครับอยู่ในด้านในครับ
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นปืนเป็นอาวุธสงครามเป็นไฟก็ไม่สามารถทำอะไรตู้นี้ได้เลย
ถูกต้องครับ
โอ้โหแข็งแรง
ครับ
บึกบึนมากๆครับ
ครับ
และวิธีการเปิดนะครับ
วิธีการเปิดนั้นค่อนข้างมีความเรียบง่ายนะครับสามารถเปิดได้ผ่านการกดรหัสและระบบอ่านลายนิ้วมือครับ
ครับ นี่ การอ่านลายนิ้วมือระดับนี้เนี่ยเขาไม่ธรรมดาเขามีชื่อเรียกว่าอะไรครับคุณป๊อตครับ
ครับ Biometric Scanner ครับ
นี่แตกต่างยังไงครับ Biometric Scanner ครับ
Biometric Scanner เนี่ยนะครับจะให้การตรวจสอบลายนิ้วมือของผู้ที่เป็นเจ้าของจริงได้อย่างแม่นยำนะครับเพียงแค่มือนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีความไม่สะอาดหรือมีอาจจะมีแผลนั้นก็ไม่สามารถเปิดใช้งานยืนยันตัวตนได้แล้วครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกระดับหนึ่ง
ครับ
ผมจำได้ว่าตอนที่คุณป๊อตเคยสาธิตให้ดูเนี่ยคุณป๊อตบอกว่า
ครับ
เวลาที่จะสแกนเพื่อจะระบุความเป็นเจ้าของเนี่ยตอนเริ่มต้นใช้งานเนี่ยต้องสแกนถึง3ครั้ง
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยคือแค่ครั้งเดียวก็เปิดได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความปลอดภัยมากๆด้วยระบบนี้ครับ
ครับ
และตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดูความง่ายของการเปิดตู้เซฟนิรภัยระดับนี้ ดูนะครับคุณปอช่วยสาธิตให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับ
โอ้โห แค่นี้ครับเพื่อนๆ เป็นไงฮะ โอ้โห พร้อมที่จะหยิบจับแล้วก็เลือกของที่อยู่ในนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเปิดปิดอย่างง่ายไหนลองปิดให้ชมนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
นี่ ปิดก็คือแค่ดันเข้าไปตรงๆ
ถูกต้องครับ
ครับ ให้สนิทแล้วก็ล็อกเขา
ล็อกครับ
แค่นี้เพื่อนๆ ใช้งานง่ายมาก โอ้
ลองยกดูได้เลยครับ
โอ้โห ผมยกไม่ไหวครับ เดี๋ยวขึ้นไปยกเวทกับคุณป๊อตดีกว่าครับ
หนักกว่าเวทอีกครับ
หนักกว่าเวทนะครับ
ครับ
เรียกว่าหนักมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่ต้องขนส่งเนี่ย ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ต้องเรียกว่าต้องอาศัยประสบการณ์การจัดส่งที่ค่อนข้างสูงมากเลยครับ
สูงจริงๆ เพื่อนๆเพราะเขาเกือบ
ครับ
20 ปีแล้วนะ
ครับ
วันๆก็คือทำตู้เซฟส่งนู่นนี่นั่น
ครับ
และใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันจะต้องมีทีมพิเศษใช่ไหมครับ
ครับ ต้องเรียกว่าต้องใช้จำนวนคนทั้งหมด8คนขึ้นไปครับ
8 คนขึ้นไปแล้วก็ต้องมีประสบการณ์
ครับ ถูกต้องครับต้องมีการตรวจสอบพื้นที่ในการจัดส่งและติดตั้งก่อนด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ยกจะเป็นมาตรฐานจะเป็นรถโฟล์คลิฟต์ครับ
นี
และยังต้องมีแผ่นในการรองพื้นเพื่อป้องกันการเสียหายอีกด้วยครับ
่ โอ้โห เพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆ ใครที่จะซื้อบ้าน ใครจะซื้อคอนโดนู่นนี่นั่น ก่อนซื้อเนี่ย ถ้าอยากจะมีตู้แบบนี้ก็สามารถมาปรึกษา Time Zone ได้เลย
ครับ
เขาจะช่วยในการออกแบบจัดวาง แล้วก็คำนวณความแข็งแรงให้อย่างมีคุณภาพและมาตรฐาน
ถูกต้องครับต้องแจ้งก่อนนะครับว่าทางทีมงานที่ต้องไปตรวจสอบพื้นที่หน้างานเนี่ยครับจะต้องดูพื้นที่และความจำเป็นในการติดตั้งเลยนะครับว่าสามารถติดตั้งได้ไหมครับ
นี่
ถ้าติดตั้งไม่ได้ก็จะไม่แนะนำด้วยนะครับ
นี่เห็นไหมครับ ถ้าอันใหญ่ไม่ได้ เขามีอันเล็กเพื่อนๆใช่ไหมมีลูกค้าที่แบบอันใหญ่ไม่ได้
ครับ ครับ
เราก็เอาเล็กๆไปหลายๆตู้
ถูกต้องครับซึ่งอันเล็กถ้าเกิดว่าต้องการ
ก็ได้เหมือนกัน
customize ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ
เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอบโจทย์เล็กกลางใหญ่หรือใหญ่มาก
ครับ
Time Zone ทำได้ครับ
ครับ
นี่อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของปีนี้เลย เป็นตู้ที่ออกแบบมาเพื่อการเก็บ
ถูกต้องครับ
High Jewelry แล้วก็ใส่นาฬิกาได้ด้วย ใส่เงินสดก็ได้ ใส่โฉนดก็ได้
ครับ
นี่หรือของ antique ต่างๆ ที่อยากจะเก็บ หรือใครจะประมูลจาก Christie Sotheby นะฮะ เป็นหวีเป็นแว่นอะไรก็แล้วแต่เรียนเชิญเก็บในนี้
ครับ
Martin Phu เชี่ยวชาญมาก เรื่องอะไรที่แพงๆเนี่ยขอให้บอกนะฮะ
ครับ ครับ
อยากจะรู้ว่าอะไรคืออะไร เดี๋ยวไว้ EP ต่อไปพอเขามีรุ่นใหม่ๆมา คราวนี้ครับ
ครับ
ราคาครับ นี่ค่าตัวเนี่ย น้องเขาเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ตู้เซฟสำหรับการรองรับการจัดเก็บ High Jewelry นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่
ครับ
980,000 ครับ
980,000 บาท
ครับ
นี่เพื่อนๆครับ ปกติเนี่ยไฮจิวก็ชิ้นหนึ่ง15 ล้าน20 ล้าน 30 ล้านนะฮะคุณมาร์คทวินพีเซลโตงเนี่ยมีเต็มบ้านไปหมดเลยคุณมาร์คเรียนเชิญนะฮะคุณมาร์คครับ
ครับ
หรืออีกหลายๆท่านนะครับที่ซื้อไฮจิวนะครับนี่เรียกว่าคุ้มค่ากับราคาระดับนี้
ครับ
980,000 บาทครับเพื่อนๆนี่อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Martin Phu ด้วยนะครับ
ครับ
รับรองว่าทุกคนจะ service และบริการเนี่ยจากที่ดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ
นี่แล้วอาจจะได้คุณป๊อตมาดูแลเป็นการส่วนตัวเลย
ครับ
ถ้าซื้อนี่นะเพื่อนๆ980,000เนาะ
ครับ
อันนี้คือพระเอกแล้วก็นางเอกของเราในวันนี้แต่เขายังมีอีกหลากหลายรุ่น
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูครับ และนอกจากนี้ครับเพื่อนๆที่ Time Zone นั้นยังมีตู้นิรภัยขนาดใหญ่อีกหลากหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นตู้นิรภัยที่มีกระจก Clear Temper Glass ครับ มีทั้งการจัดเก็บนาฬิกาจำนวน 20 เรือน และ 40 เรือน รวมทั้งยังมีตู้นิรภัยแบบทึบที่สามารถเก็บนาฬิกาจำนวน 23 เรือน และ 32 เรือนครับ ทุกตู้นั้นจะมาพร้อมกับช่องเก็บจิวเวลรี่ตามขนาดพื้นที่ภายใน พร้อมระบบ Automatic Watch Winder ครับ มอเตอร์และการทำงานแบบแยกการหมุนของนาฬิกาแต่ละเรือน และการควบคุมหน้าจอ control ด้วยระบบสัมผัส ไฟ LED ระบบเซ็นเซอร์ เปิดและปิดโดยอัตโนมัติ พร้อมระบบ Biometric Scanner เพื่อความปลอดภัยขั้นสุด และรับประกันยาวนานถึง 8 ปีเต็มครับ และตอนนี้ครับเพื่อนๆมาถึงไฮไลท์ครับ เป็นความภาคภูมิใจของ Time Zone แล้วก็เป็นตู้ที่หลายๆคนเนี่ยนะครับ
ครับ
อยากได้และมีลูกค้าเนี่ยสอบถามกันเยอะมาก ตู้นี้เก็บนาฬิกาได้ทั้งหมดกี่เรือนครับคุณป๊อตครับ
รุ่นนี้นะครับสามารถจัดเก็บนาฬิกา automatic ได้เป็นจำนวนทั้งหมด 53 เรือนครับ
53 เรือน
ครับ
ครึ่งร้อยอ่ะเพื่อนๆ แล้ว 53 เรือนนั่นแปลว่าต้องมีมอเตอร์
จำนวนทั้งหมด
53 ตัว
ครับ
แล้วก็สั่งได้ทุก
ถูกต้องครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็น 1 2 3 ด้านล่างเขาก็ยังมีนี่ฮะ นี่เอาไว้ใส่สำหรับใส่จิวเวลรี่หรือเครื่องประดับได้ด้วยนะครับ จัดเต็มมากๆ แบ่งเป็น 3 โซนเลยทีเดียวนะฮะ อาจจะเป็น คุณพ่อนะฮะคุณแม่
ครับ ครับ
คุณลูกนะครับ ผมว่าแค่จะตั้งให้หมดทั้ง 53 เรือนเนี่ย ก็เหนื่อยแล้วนะเพื่อนๆแต่นี่คือความพิเศษ
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละเรือนเนี่ยเราสั่งได้ จะหมุนกี่รอบ จะหยุดยังไง หรือจะให้หยุดอะไรทำได้หมดทุกอย่างแบบ 1 ต่อ 1 นะครับ ตู้นี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับปอสครับ
ตู้เซฟนิรภัยที่มาพร้อมระบบตรวจจับภัยโจรกรรมนะครับสามารถรองรับนาฬิกา
ครับ
automatic ได้หมด 53 เรือน ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,190,000 บาทครับ
1,190,000 บาท ก็คือ
ต้องเรียกว่ารุ่นนี้นะครับเป็น iconic ของทางร้านเลยนะครับและเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมาด้วยความท้าทายในการทำครับ
เพราะว่าต้องใช้มอเตอร์เยอะขนาดนี้นะคุณป๊อปนะ
ต้องครับ
และต้องมีความเสถียรเนาะและต้องมีความแข็งแรง
ครับ
ต้องมีความปลอดภัยต้องมีความสวยงาม
ครับ ครับ
ดูแบบเรียบๆขนาดนี้ครับ มันคือ 20 ปีเพื่อนที่เขาได้สั่งสมประสบการณ์มา แล้วทำของที่มีคุณภาพที่สุด บอกแล้วว่าคุณป๊อปเน้นเรื่องของสุนทรียภาพของการเก็บรักษานาฬิกา และจิวเวลรี่และ high jewelry ครับ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มีความสุขกับการสะสมของที่ทุกท่านรัก แล้วก็มีความปลอดภัย มีความอุ่นใจนะครับ แล้วทุกครั้งเนี่ยที่ได้เปิดเนี่ยผมว่าทุกคนมีความสุข แล้วก็นาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความทรงจำ
มีเรื่องราวของตัวนาฬิกาครับ
นี่คุณป๊อตครับช่วยโชว์นาฬิกาที่ใส่มาวันนี้หน่อยได้ไหม
เป็น Longines Master Collection ครับ
นี่ โอ้โห สีเดียวกันกับผมเลยนะฮะ
และเป็นหน้าน้ำเงิน Blue Royal ด้วยครับ
นี่ซึ่งเป็นสี signature ของแบรนด์เขานะครับ เขาใส่เรือนนี้มาเลยเพื่อนๆ ผมก็ใส่เป็นสีฟ้า Ice Blue เรือนนี้คุณป๊อตก็มี เรือนนี้ผมก็มี
ครับ
แต่ผมเลือกเป็นหลักเพชรของคุณป๊อตเลือกเป็นแบบหน้าเรียบๆเป็นขีด
ครับ
marker ธรรมดา แต่มีความเรียบหรูนอกนั้นเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ
ครับ และชุดสูทที่ผมเตรียมตัดอยู่นั้นก็เป็นสีน้ำเงินด้วยครับ
นี่สีน้ำเงินตัดที่ไหนครับ ตัดที่ไหนครับ
The Manner ครับ
โอ้โหเพื่อนๆวันนี้ผมก็ใส่ The Manner มานะครับ อันนี้เป็นตัวโปรดตัวเก่งของผมเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ คุณป๊อปเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแฟนช่องตัวจริง
ถูกต้องครับ
แล้วก็เราได้เจอกันในงานนาฬิกาด้วย
ครับ
คุณป๊อปเสียเงินตาม Martin Phu เยอะไหมฮะ
เรียกว่าเสียเงินแต่รู้สึกว่ามีความสมเหตุสมผลมากๆเลยครับ
นี่ เพื่อนๆเขาซื้อทุกอย่างกระเป๋าหลุยส์วิตตองนาฬิกาคืออะไรที่พูดคุณป๊อตมีหมด
ครับ
แล้วก็เป็นทีม Martin Phu ว่ามี wristband สีแดงด้วย แล้วไปงานอีเวนต์ก็เจอกันแล้วเขาก็ซื้อทุกอย่าง ตอนนี้เห็นได้ข่าวกำลังสนใจ Dolce Vita อยู่ใช่ไหมครับ tailoring
ถูกต้องครับพอได้ยินเรื่องราวที่คุณจ๊อบเล่าให้ฟัง ครับ
เป็นเรือนที่ต้องมีครับเพื่อนๆผมก็มี Dolce Vita นะฮะก็บอกแล้วสูทสไตล์อิตาเลียนนะฮะนาฬิกาก็สไตล์อิตาเลียนแต่ made in Swiss แล้วก็มากล่องและตู้เซฟนิรภัยฮะที่เรียกว่าเห็นไหมเพื่อนๆพอเรารูปเมื่อกี้มีไฟเนี่ยเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลย
ครับ
ก็ต้องเป็นของแบรนด์ Time Zone ครับที่นี่เขามีความเชี่ยวชาญจริงๆ และเขายืนหนึ่งจริงๆ บอกได้เลยว่าทุกคนที่อยู่ในวงการ luxury โดยเฉพาะคนที่เล่นนาฬิกา หรือเล่นเครื่องประดับเนี่ยรู้จักกันทุกคน
ครับ
ยูทูบเบอร์ช่องไหนก็แล้วแต่มีกันทุกคน ค
คุรับ
ณปอนรีวิวก็มีเฮียตี้ก็มี
ครับ ครับ
ทุกคนล้วนเป็นลูกค้าตัวจริงของคุณป๊อตนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะได้กล่องหมุนนาฬิกาหรือตู้เซฟนิรภัย หรือตู้นิรภัยที่ใส่นาฬิกาได้เยอะขนาดนี้ 53 เรือน หรือ High Jewelry ก็เรียนเชิญครับ แวะมาที่ Time Zone ได้เลย คุณป๊อตครับ
ครับ
สุดท้ายมีอะไรที่อยากจะฝากถึงแฟนช่อง แล้วก็ว่าที่ลูกค้าหรือลูกค้าที่เคยซื้อผลิตภัณฑ์ของ
ครับ ครับ
Time Zone ไปบ้างครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากจะขอบคุณช่องของ
ครับ
Martin Phu นะครับที่ได้ผลิตคอนเทนต์และเนื้อหาดีๆนะครับ
โอ้โห
ซึ่งผมก็ติดตามมาตลอดตั้งแต่ตอนที่เป็นแฟชั่น
ครับ
จนมาถึง classic menswear
ตัวจริงครับ
ครับ แล้วก็มีความ ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาเข้ามาอยู่ในเนื้อหาของ ช่อง Martin Phu เป็นครั้งที่2แล้วด้วยครับ
ครับ กว่าจะได้คิวกันนะครับเพื่อนๆ คือเพื่อนๆเชื่อไหมว่าผมไม่เคยได้คุยกับคุณป๊อตเลยแล้วคุยงานลองจิ้นหนึ่งครั้งที่เหลือจะเป็นคุณเจเป็นคนทำทั้งหมดแล้วก็จะต้องหาคิวกันให้ได้แล้วก็ดีใจมากครับวันที่ถ่ายทำนะครับวันนี้
ครับ ครับ ครับ
วันที่ 9 พฤศจิกายน วันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ผมครับ
อืมครับ
ก็ขอ Happy Birthday คุณแม่ด้วยนะครับขอคุณแม่มีความสุขมากๆแล้วคุณแม่จะได้เห็นว่าที่ลูกเหนื่อยเนี่ยนะครับก็เพื่อจะสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆเนี่ยให้กับคุณผู้ชม ไม่ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับแต่การที่เราได้รู้เรื่องราวได้เห็นสุนทรียภาพของการจัดเก็บในแบบ
ครับ
Luxury เนี่ยผมว่านั่นคือความสุขของการที่ได้สัมผัสกับเรื่องราวนะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้ก็ต้องมาที่ Time Zone
ครับ
นะครับอย่าลืมบอกว่ามาจาก Martin Phu ด้วยนะครับปีหน้าเขาครบรอบ 20 ปีแล้วเพื่อนๆอย่าลืมติดตามความพิเศษ
ครับ ก็อยากจะบอกว่าสินค้าที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับผมไม่ได้ต้องการการขายของแค่เพียงได้เงินนะครับผมต้องการที่จะถ่ายทอดประสบการณ์การใช้งานและความประทับใจอันสูงสุดให้กับผู้ใช้งานในแต่ละท่านนะครับ
ครับ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่านักสะสมที่เป็น collector ตัวจริงเนี่ยครับ ที่มีการสะสมนาฬิกา automatic และ high jewelry นะครับต้องเป็นผู้ที่ครอบครองที่มีความหลากหลายแบรนด์นะครับและต้องมี passion ในการสะสมที่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งผมก็ตั้งใจผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาด้วย passion เช่นกันครับ ทุกอย่างนั้นล้วนผ่านความใส่ใจและการออกแบบและความสวยงามและแฝงศิลปะของการใช้งานเข้าอยู่ด้านในด้วยครับ
ฟังแล้วแบบอินมากครับคุณป๊อตผมบอกให้เลยคุณป๊อตเป็นคนที่เขามี passion มากในการที่ทำอะไรก็แล้วแต่เห็นเรียบๆนิ่งๆแบบนี้นะครับกว่าที่จะได้มาเนี่ยผ่านการลองผิดลองถูกและประสบการณ์เกือบ
ครับ
20 ปีนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าทุกอย่างที่นำเสนอครับจะต้องคุ้มค่าสมราคาและเป็นของที่คุณภาพดีจริงๆถึงจะได้มาออกในช่อง Martin Phu ครับ แต่ passion ของคุณป๊อตไม่ได้มีเพียงแค่ธุรกิจเกี่ยวกับตู้นิรภัยนะครับยังมีอีกหนึ่ง
ครับ
passion
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมในคลิปถัดไปแล้วมาดูว่า passion อีกหนึ่งอย่างของเขานั้นคืออะไรนะครับบอกได้เลยว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรูปหล่อ smart และก็กล้ามโตแบบนี้นะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณคุณป๊อตมากๆที่ให้เกียรติกับช่อง Martin Phu ครับได้พามาบุกถึง Time Zone แล้วก็เห็นเรียกว่าตู้นิรภัยที่มีความล้ำสมัยและสวยงามมากๆครับหาได้ยากมากๆจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณคุณป๊อตมากๆเลยครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
นี่ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะ enjoy กับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ
ครับ
ใครที่อยากจะได้ก็ติดต่อมาได้นะครับผมจะลงรายละเอียดไว้ให้ใน description ทางด้านล่างวันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu และคุณปอต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ